นั่นก็คือกันงวด85นะ
เออ
ก็บ่มาอีก
คือ ลักษณะนี้ละที่
มันมาซ้ำว่า เลขตัวนี้บ่แม่นเด้อมันสิแม่น85ว่าซั่น
เออ
ตรงๆเลย
มันบ่มาอีก
โอ
ออกมาก็ 85อีหลี
้ โอ้ยมาเขียดแท้งแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
งวดนี้ก็
ฮะ
ถ้าวันที่ 15ว่าสิสอดของเพิ่นมาบอกปุ๊บเนาะ
เออ
เออ
ออกจากมื้ออื่นมาบอกยามมื้อแลงที่
เออ
เออ
15
เออ
โอ้ยเลขเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเด้อว่าตัวไหนละผู้61ว่าซั่น
โอ
เออ้ อืม
เลขล่างเด้อบอกซ้ำพุ่นดิ
ป๊าดโถ่พี่น้องเอ้ย
คักใหญ่เด้อบาดนี้วะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
นี่ล่ะทีมงานอยากจะได้เป๋าตังค์
เออ
อืม
ไปต่อแถวเขาอยู่ธนาคารหมดพี่น้องเอ้ย
เออ
คือว่า
ย้อนบ่มีเงินนี่แล้วเนาะ
เออ
เต็มเป้าคักๆเด้อว่าพวกนี้มาสิบอกให้ไปเบิดเด้อซั่นเด้
เออ
ป๊าดโถ่
อ ช่องทางกามิด
เออ
นอนอยู่นี่เป็น3 ชั่วโมงจนล่ากามิด
เออ
นอนทากันแล้วนั่งทากันแล้ว
มาคือเขาเมียนอนดอกเว้ยว่ามีนอนอยู่ปี
เออ
อืม
นอนอยู่ปีกามิด
เออ
สุดพากันไปใส่
ไป เอิ้นโจกดินนี้ไปหาใส่หนูก็น่าเอาถามก็ถามเด้อเห็น
เออ
เออ
ตื่นเช้ามากามิดว่าสิวันที่ 16ออกมาแล้วโอ้ย
โอ้
เสียดายเนาะพ่อ
เออ
เจ็บหอดกระดูก
เออ
ทีมงาน
เออ
696
ก่อน
เออ
แม่นเออ
โค้งสุดท้ายแล้วก็มาให้61
เออ
เออพี่น้อง
แขนเป็นแขน
แค้นเป็นแค้น
เออ
ผสม5 บาท
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เออ
บาทนี้หลังเลขออก
หลังเลขออก
ก่อนสิไป มาสั่งไว้ตัวไหนก็พอ
ต้องงวดจะมาพ่อ
เออ ต่องวดนะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเพิ่นเอาเลขไว้ให้ยันตัวไหนขออืม
ว่าเราแม่นแต่ได้พ่อใหญ่นี่ก่อนเราสิตายเนี่ยเราถึง
อืม
เออ
8 5 8 4 5
845
โอ้
ให้ไว้นะ
ให้ไว้เดี๋ยวก็หลังจากที่ว่าหลังหวยออกแล้วเนาะพ่อ
ก่อน เออ
อ่า
ไว้ออกแล้วต่องวดนี่ล่ะ
เออ
อ่า
มือนั่นแบบมือเฮ็ดประสาท
เออ
เออ
เออทำบุญหา
ทำบุญหามันก็เลยมาหายามมื้อแลงว่า พ่อว่า
อืม
ผมสิบ่ได้ขึ้นมาเด้อบัดนี้ว่ามันว่าน่ะ
โอ้หูว่าเจ้าของตายแล้วบัดนี้
ว้าย
เออรู้จักแล้ว
อืม
ผมสิให้ไว้โลดหลอกว่าต่องวดว่ามันว่าน่ะ
เออ
ตัวใดล่ะหำว่า8 4 5เด้อว่ามันบอก
โอ้
845เด้อ
อ่า งวดว่าขันก้อนเผาพี่น้องให้696
เออ
อ่า
ฟังไปฟังมาเพิ่นมีแต่สามตัวตัวนี้
มีแต่สามตัว
ให้6ก้อน6 696ก้อนสิเผา
อืม เออ
เลขออก696ตรงๆเผาแล้วถ้าบุญหาเป็นงวดใหม่เลยได้บาทนี่
แมน เออ เพราะว่างวดที่แล้วแตกทั้งสามตัว
ครับผมผู้เก่านี่ละ
ทั้งสองผู้เก่านะทั้งสองตัวล่างนี่
เออ
ผู้ที่ตายผู้เก่านี่ละ
โอ้ อ่า
ตายได้10 กว่ามือนี่เห็นบ่พอบัดนี้
เออ
ไปแล้วเด้อตีบ่ได้ขึ้นมาเด้อตี
เออบ่ได้ขึ้นมาแล้วพอว่าหั่น
โอ้
แล้วก็สิให้ไว้ให้รถหลอกว่าหั่นมันว่าน่ะ
เออ
ตัวใดล่ะหำมัน845เด้อว่าหั่น
โอ้
โทษโทษโทษ
มันสิมาตรงๆคือจังวังหันบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
อ่า
โค้งสุดท้ายก็มาบอกไหม
อ่า
บัดบอกเอาไว้แต่ที่แรกนี่ก็บอกอหยังก็ 96
อืม อ่า
96ยังก็
662
962
962
เออ
อ่า
บ่แมนสองบ่แมนว่าซั่นมาเอาหกใส่อีกเป็น96เออ696
อ่า อ่า
โอ้
มัน62ตัวติ
เออ62ตัว ว่าซื้อบ่ถือกันว่าซั่นว่าก็เลยว่า
อืม อืม
696ว่าซั่น
อืม
ข้าเจ้าก็เลยได้สามตัว
โอ
นะ
้
ยังไม่ย้ำอีก
อ่า
61อีกนะหาก
อ่า
ปาดโทปาดโท
ปาดโถพี่น้องเอ้ย
พอหูว่าเจ้าของตายแล้วก็สั่งมาล่าบัดทีพอ
อืม
มาสั่ง
อืม
บ่ได้ขึ้นมาดอกเด้อบัดนี้ว่าซั่น
โอ
อืม้
แกก็สิไปเกิดไปขานตัว
แต่ว่าก่อนตายเนี่ยให้แม่นเขาถือเลขแต่สามตัวสามงวดติดไปได้พ่อใหญ่
ตี
เออ
โอ้ก่อนตายเป็นคนอยู่กระได
แม่น
โอ้ว่าตายแล้วก็แม่นอีก
โอ้ บ่ธรรมดาเด้
โอ้โธ โอ้โธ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  เอา
มาต่องวดไป845สิ
มาหาบ่พอบัดนี้ ไปแล้วมาหาบอกกลับมาบอก
บ่มา
นิดเลย
นิดเลย
โตเดียวโคโล
เออมันไปแล้วเด้
ไปแล้วแล้วเลย
ไปแล้วแล้วเลยเรียกว่าได้แล้ว
เออ
มัน
เลย
ก็สั่งไว้แล้วเด้ว่าบ่สิบ่ได้ขึ้นมาเด้อ
เออ
อ
พอว่า
ื
เออ
ม
บ่ได้ขึ้นมาไปซั่นตัวว่า
สั่งไว้แล้ว
เออ
เออไปก็สิให้ไว้รถเด้อว่าซั่น
อื
เออ
ม
845นั่นละว่าซั่น
อืม
4 5
อืม
อืม
อันนี้คือวันไป เขาสู่ภพสู่ภูมิเขาเนาะ แต่ว่าแจ็คสิได้ไปใส่เฮาบ่ฮู้
สิแม่นตัว บ่ฮู้แหล้วไปทางใดก็
บอกกลับมาบอกว่าอยู่หันอยู่นี่เลยเนาะอันผู้ไปก็ได้
บ่
อื
บอก
อืม
ม อ่า
ปูโพ่เฮา
มามันขึ้นว่านนี่
เด้
เอ้า ผู้ให้61
เออมาแล้วมา
อันนี้ผู้ให้61งวดที่ผ่านมา
พูดเออ
อืม
ห้ามือสุดท้ายบ่ได้มาดอกพี่น้อง
เออมือสุดท้ายบ่ได้มา
อืม
เพิ่นถามหาอยู่
อืม
ไปทางไหนเบิดดิ
หา
เออผู้นี่ละผู้ให้61
เออ เออ
พระกระแตนี้ไปใส่เบิดบ่
เออ
ว่า
ไปใช้บุเมื่อวันที่15สาแล้วก็ถ่ายอยู่บ่มีมาเลย
อ้าโธ่
อาจนขั้น
อืม
ขาดจนข้าง
อือ
แนมห้างจนบ่แห้งติพอ
เออ
ยามทาง มาเรียนอยู่นี่ก็จน3 ชั่วโมงที่โอ้เฮียแล้วสิเขาเมื่อ
โอ้ เมื่อดอกติ
โอ้
แล้วว่าหั่น
ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแล้วไปนอนอยู่ ก็จนเมียก็บ่เห็นสอดมาจัก
อืม อืม
เออ
คนเออเป็นจังบุญ
บ่มาคักๆแล้วบัดนี้
ทีมงานพากันไปย่างนะ
เด้อว่า
เออ
ไปยังกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์เลย
เออ
งวดนั้นก็คือกันงวด85นะ
เออ
ก็บ่มาอีก
คือ ลักษณะนี้ละติ
ถามที่ละเออ
แม่น
มันมาซ้ำว่า เลขตัวนี้บ่แม่นเด้อมันสิแม่น85ว่าซั่น
เออ
ตรงๆเลย
มันบ่มาอีก
โอ
ออกมาก็ 85อีหลี
้ โอ้ยบ่เครียดแท้แท้เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วมาเขียนกันเนาะพี่น้องเอ้ย
งวดนี้ก็
ฮะ
ถ้าวันที่ 15ว่าสิสอดของเพิ่นมาบอกปุ๊บเนาะ
เออ
เออ
ออกจากมื้ออื่นมาบอกยามมื้อแลงที่
เออ
เออ
โอ
เออ
15โอ้ยเลขเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเด้อว่าตัวใดละผู้61ว่าหั่น
้ โอ
โอ
เออ้
อืม
เลขล่างเด้อบอกซ้ำพุ่นดิ
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
คักใหญ่เด้อบาดนี้ว่า
เขาอ่อนหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
นี่ล่ะทีมงานอยากจะได้เป๋าตังค์
เออ
อืม
ไปต่อแถวเขาอยู่ธนาคารหมดพี่น้องเอ้ย
เออ
คือว่า
ย้อนบ่มีเงินนี่แล้วเนาะ
เออ
เต็มเป้าคักๆเลยว่าพวกนี้มาสิบอกให้ไปเบิ
เออ
เป๊ะ
ดเลยหั่น
ป๊
โอ้
เด้อ
าดโถ
ยละทาอยู่
ช่องทางกามิด
เออ
นอนอยู่นี่เป็น3 ชั่วโมงจนล่ากามิด
จนตื่น
เออ
นอนทากันแล้วนั่งทากันแล้ว
น่าคือเขาเมียนอนแล้วเว้ยว่าเมียนอนอยู่ปี
เออ
อืม
นอนอยู่ปีกามิด
เออ
สุดพากันไปใส่
ไปเอิ้นโจกดินนี้ไปหาใส่หนูก็น่าเอาถามก็ถามด้วยว่าเห็น
เออ
เออ
ตื่นเช้ามากามิดว่าสิวันที่ 16ออกมาแล้วโอ้ยพอ
โอ้
เสียดายเนาะพ่อ
อีแม่เอ้ยเจ็บหอดกระดูก
อือ
เออ
ทีมงานกับเขาอ่อนหมด
โอ
ศูนย์ครับดิ
้ยมันมาคักละให้
ตรงตรงเลยติพอ
อืม
บอกคักละให้เว้ย
โอ
โอ้
แล้วงวดนี้ก็บอกแล้ว
้
เนี่ย
เออ
บอกมาแล้ว
มาแล้วติ
เออบอกแล้วว่า
เรียกล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
32
เขียนไว้เขียนเขียน
เ
32
เขียน
ขียนไหม
32
ป๊าด
เขียนไหม
32เลยล่ะเราบอก32เลยเรียกงวดนี้
โอ
เออ
วาง้กันล่างเวลาบอกล่าง
ป๊าดโถ
ที่โทษปากที่โทษปากที่โทษ
เน้นล่าง32
ผู้บุญถีดิเนี่ย
นี่
ผู้มาบอกนี่
ผู้บุญถีดิ
ผู้เคยบอกเลขล่างตลอดนี่
ผู้บุญนี่โมมา
โอ
โอ้
เปลี่ยนตัวมานี่ผู้
้ โอ้
โอ
บุญถีที่มาบัด
โอ้โทษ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 
โอ้
โอ้ล่างโดยตรงเลย
ล่างโดยตรงเลย
32 ฟังบ่ผิดนะพ่อ
บอกแล้วบอกแค่ยืนเว้ากันคักนั่งเว้ากันคักๆเนาะ
ป๊าดโถ
จ้า
แล้วว่ามาเลยเลยได้แล้วว่าตัวไหนแล้วปู่ว่า
เออ
ละ
32ว่า
ป๊าดโถ
เน้นล่างเลย
เป็น
เล่น
ล่างเลยเนาะล่างอย่างเดียวตัวเดียว
มัน 32 มันจังไรแล้วว่ามาแบบไรวะ
เออ
ล้างว่าของฉัน
เออโถ
แล้วก็ว่าล้างอยู่แล้ว
เออ
อ่า
32เนี่ย
32
หัววันที่หนึ่งนี่
เออ
งวดนี้เดียว
ที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ย
เออ
ไอ้ยา
งวดนี้เดียว
โอ
งวดที่มานี่เดีย้ว
เออ
มาแท้ๆละ 32
อันนี้ของปูสี
เออ
บูสี
อืม
ชุด 3ตัวก็จะเป็น
ผู้บุญเราบ่มา
เออ
คนละชุดคนละอันวะ
ผู้ละคนบอก
อืม
เปลี่ยนปูมาแล้ว
ดี
อันนี้อันที่แรกหันคือผีผู้ตายแล้วคนที่
อันนั้น
ผู้ให้เป็นแม่นว่าหันนั่นแหละ
เออ
ไว้ทั้งบน
ผู้ที่แรกน่ะผู้ให้นี่ละ
อัน
เขาตาย
ผู้ให้
ของเก่าน่ะ
นี่ละ
ผู้ตายได้10 มือเนี่ย
อืม
อืม
อันนี้มันปูต้นโพเพิ่นมาเพิ่นประจำพรรษาพุ่นเพิ่นง้อขึ้นมาแล้วปูบุญได้หนีปูนี่มาแทนบัด
อืม
โอ้
เออ
ปูให้เลขงวดก้อนๆนั่นล่ะ
เออ
งวด 32นั่นล่ะ
เออ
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 งวดลงไปใต้นะ
เออโอ
เออ
วันนี้ก็32อีก
้
งวดนี้32แล้วว่า32ว่าเลขล่างอย่างเดียวเด้อ
ป๊าดโถพี่น้อง
คนเน้นล่างให้คุณนะ
ล่างอย่างเดียว
FC ครับ
แล้วให้แล้วเราบ่หนีดิ
เออ
เอา
เออ
เราเว้ากันอีก เป็นชั่วโมงคุณ
ป๊าดโถ
สู้กันอยู่หั่น
อืม
เอา
นี่หยังล่ะปู่ว่าเว้ากันสักวันเฮาจึงบ่เห็นหน้ากันโดนแล้ว3 เดือนแล้ว
เออ
โอ
พรรษาว่า
้
อืม
เว้ากันอยู่หั่นแหล้วอ่อนย่อมย่าจนห้องใจแม่นเว้าหยังผู้เดียวเดี๋ยวนี้ว่าเว้าข่อยเว้าผู้เดียวแล้วก็เป็นดอกข่อยว่า
โอ้
เออ
เออ
ให้32แล้วบ่ยอมไปเลยบ่พ่อ
บ่มาเว้ากันกอมกัน
เพิ่นอยากบ่เอานำบ่เนาะ
ลางตรงๆพี่น้อง
กอมกันอยู่หั่น
อืมคุยกันอยู่หันเด้
อืม
คุยกัน เป็นชั่วโมงพุ่นละไป
ล่าง ปาดโธ่
บาดที่ไป
อืม
ไว้แห้ง
อย่าลืมเด้อว่าซั่นบาดที่ไปอย่าลืม32เด้อว่า
อืม
บัดสิไปติ
บาดที่ไปยังว่า32อีกอยู่
ปาดโทบาทนี่
โอ้ ยโธ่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 
สร้างไว้พร้อม
32พี่น้อง ล่างอย่างเดียวหาเก็บลอตเตอรี่ไว้สลากกินแบ่งไว้
ว่างหัน 661ยืดข้อหาจนพอแห้ง
โอ้
เออ
อย่าเว้ามาสมเมียง
โอ้
พอจะ
ปวดกระดูกดิ
ปวดกระดูกนอนนี่จนล้าเว้ย
ไปสร้างคนเจ้าหลายแล้ว
พลิกซ้ายก็เงยข้อขึ้นก็มิดเสียงรถคันไหนมาก็มาแล้วว่ามิด
เออ เออ
ก็บ่มีทีมงานจักเที่ย
บ่ผู้โวมาเจ้าคนเป็นจังบุญอยู่แล้วกูงวดนี้งวด85คือกัน
เออ งวด 85ก็คือกัน
เออ เออ
สองงวดเลยเด้
เออสองงวดแล้ว
เออ
บ่มา
อืม
บ่มาก็ลุยตุงไป
เออ
เออ
อืม
ลุยตุงไปเลยแล้ววะที่
ฉัน ยามเพิ่นให้แม่นเพิ่นบ่มาเอา
เออ
ยามเพิ่นบ่มาเพิ่นแล่นมาเอา
อืมโอ้
เอาแม่
ย
เอาพ่อ
เออ
จัดไปเพื่อนเมืองพ่อ
เออ
ชัดเจนงวดนี้
เออ
อืม
เออ
สีนี้ไปใส่หลอด
อืม
ปาด
มันที่สิหามาตามอีก
เออ
อืม
เอาต้องมาตามตัวเห็นบ่ว่าหัน
โอ้
เนี่ยจะนับประสาทรัฐนะ
พลาด เออ
อืม
ก็เนี่ยจะนับเป่าตังค์ดิ
อืม
อืม
แต่เขาต่อแถวเขาอยู่เป็นพี่น้อง
กระเป๋าแห้งมันก็ย่างน้ำ
อืม อืม
<laughs> อ้าว้
โอ ย
ล่างพอสัตว์พี่น้อง
ล่างเม็ดเดียวคือ 32
ล่างเลยเด้อ
อืม
32ล่างครับผม
ส่วน845นี่คือผีผู้ตายมาบอกงวดที่ผ่านมานี่696
เออ
อ่า
เพิ่นมาบอกไว้
อ่า
ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นได้บอกทิมมาไว้เลยว่า
ฮะ
845เด้อว่าซั่นว่า
โอ้โห
สิไปสู่ภูมิอีกภูมิหนึ่ง
อืม
เออ
คือสิบ่ได้มาดอกเพราะว่าถือเขากักบริเวณ
อืม อืม
มาบ่ได้นะครับแล้วก็เลยสั่งเอาไว้845เม็ดเดียว
เออ
แม่นดีหลีจะเป็นนี่นะ
เอา
ปู่ศรีบ่ยอม
ทางผีเลยพ่อทางผีจักหน่อยเออเอาพี่น้อง
มาเลย
เออ
แคป
ปู่ศรีก็มาทันทีเลยครับ FC ครับผม
กูชี้เขาย่านน้อยนายให้กัน
เอ้ยล่าง32ว่าซั่นว่า
โอ้โ
32 พี่น้องโอ้
เอ
ห
ครับ FC ครับผม
32
โศกๆมันๆครับผม
แคปแคปพี่น้อง
หยากากสักพี่น้อง
เฮงเฮงปังปังนะคะ
อ๋อพี่น้อง FC อันนี้คือแนวทางของพ่อศูนย์ตัว
อืม